ใบเตย อาร์สยามโชว์หวานดีเจแมน พาว่ายน้ำ เชื่อทำให้คลอดง่าย ต้องบอกว่าอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวกันแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวครับอย่างใบเตย อาร์สยาม หรือสาวใบเตย สุธีวัน กุญชร งานนี้ครับคุณสามีอย่างดีเจแมน พัฒนพลนั้น ก็พาคุณภรรยานั้นครับไปว่ายน้ำเพื่อให้ได้คลอดง่าย คุณแม่ใบนะครับดูจะถูกอกถูกใจเป็นอย่างมาก ถึงกับโพสต์ภาพตนเองครับกับสามีในสระว่ายน้ำพร้อมกับเขียนแคปชั่นเลยครับว่า Mom and Dad to be Hashtag thirty-four week pregnant Hashtag baby wet mom สาบอกว่าช่วงนี้ให้ว่ายน้ำได้ จะได้คลอดง่ายค่ะ ด้านสามีหนุ่มอย่างดีเจแมนนะครับก็เข้ามาโพสต์ภาพเดียวกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยครับว่า พาคุณแม่มาออกกำลังกาย ซึ่งชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักจังเลยค่ะแม่ใบ หัวหน้าครอบครัว จะได้แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูก คุณพ่อน่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ ท้องโตมากเลยแม่ใบ แม่ไม่อ้วนเลยอ่ะ ดีดีคุณแม่สวยด้วย ว่ายน้ำแล้ว ท้องโตมาก แม่แซ่บมาก แฟนคลับของแม่ใบกับคุณสาอย่างดีเจแมนนะครับ อดใจรออีกสักนิดครับ งานนี้จะได้เจอหน้าน้องเวทมนต์กันแล้ว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ